สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุ่คนเดอ้อพี่น้องเดอ้อมื้อนี้มาก,กินข้าวเที่ยงน้ำมากแน่อยพี่น,อนอออ้องเฮาเนาะเออกับ่มีหยังหลายพี่นอ้องกัมีตำักหุ่งอ่ามื้อนี้ตำักหุ่งแล้วก็ลงทะเลพี่น้องมืึกนวดมึกสายอ่านวดเป็นมึกสายแล้วก็กุ้งแม่น้ำพี่น้องกุ้งแม่น้ำตอนที่ทเฮ็ดยงตำักหุ่งเนาะไว้เนาะทำเอง แต่บาดแผลบาดบึงพี่น้องแต่บาดแผลบาดบึงอ่าบาดเหตุแต่พี่น้องเบึงก็มีตบหน่อไม้อ่าที่สำคัญอยากให้ตหับมะฮงแทบพี่น้องอยากให้ตหับมะฮงแทบต้องปลาแด็กองสำเร็จรูปห่านระเบียงแทบเท่านั้นพี่น้องแทบนัวแน่นอนรับประกัันนความมระเบียงแทบระเบียงแทบพี่น้องจำโลโก้ดีสำหรักงานนี้วันฟริตซ์เป็นตั้งอยู่ บ้านทาดโพนเรีอว,ว่าบ้านโพนทาดเนาะเมืองไซรปูทองแขวงสนเขตสอปลาวเบอร์โทรศัพท์ก็0 2 0, 0 9 5 9 8 6 8 8, 8 3ผู้ใดอยากเป็นลูกค้าเนาะแล้วว่าอยากติดต่อเอาไปขายหรือว่าเปไปส่งให้ก็โค้ดได้พี่น้องเฮาทำง,งานตั้งอยู่บ้านโพนทาดุเรีอว,ว่าเหตแถววัดบ้านทาดโพนเนาะเมืองไซรปูทองแขวงสนเขตเนาะก็อย่าลืมพี่น้องแซ่บรับประกัน รสชาตินัวบอกลัวไผ่ิ่นว่าไมย่ป็นธรรมดาเจตูวใจดีงานนี้ขับแก้มเฮาอพักแก้มก็มีประกาศขาวพี่น้องประกาศขาวโอ้ยว่าทำได้อยากไหลพี่น้องพักบงพี่น้องนะพักบงโอ้ยพักยังพักแพ่วบอกเป็นเวรร้องเบิ่งพี่น้องมาๆพี่น้องมาเออมาอย่า,า,าหน่อยลองจากบาดจากค้าก่อนเริ่มแรกพี่น้อง เนียนเนีนพี่น้องเน้นเนีนตาแล้วก็เอาเม็ดแล้วว่นนี้มะกะทินแก่พี่น้องเอามาใส่น้อยนึงอืมใส่น้อยลองเขจะค้ำหนึ่งพี่น้องอืมขุดหยดจะดีพี่น้องเกือบนลมตาแตก น้ำน้ำนัวพี่น้องน้ำนัวของตำหมูคุ้งมาพี่น้องมาแชร์มันกันเมื่อนี้กับยูไฮยู่ยน่าคือเก่าพี่น้องตำหมูคุ้งพี่น้องอื มืัอน,นี้อยู่พอด,ดียวพี่น้องคุณหลูงอ้อยบริยู่น้ำืนนัอนี้ไปเถียงพญานชิดำพุ่นพญาะยันชีดำร่งำลงคิดน้ำผู้ข่าเมือก่อน,อนลืมเพิ่นคิดอยากอยู่จงแต่ว่าจงไหงาาวเพิ่นอยู่ดอกบริยูเพิ่นมาเขากินน้ำพี่น้องตัวตามน้ำใสแบบมึกมเดี๋ยวพี่น้องมา ตอนเที่ยงต้องเผ็ดเผ็ดๆยังหน่อยมันจังขิดจวดจัจดเลยพี่น้องอะไรเป็นแองว่าเส็บๆมาบ,บอกไัหน่อยเด้อ มีทิตินำประเด็กแซบประเด็กปรุงสุมเียนรูปห้ามลอยเบียงแซบพี่น้องอย่าลืมไปซื้อไปหาไปสอกถามมาได้ห้านตั้งยูบานพ้นทาดเมืองไซบุทองแขงสวน t h w e s t soft า a p u l a แล้วว,ว่าจิตต่อมาทั้งเฟซบุ๊กบักแอร์น้อยก็ได้แล้วว่ายูทูบบ e บักแอร์น้อยน้องน้อยสองบน่อยหน่อยเนาะไปอยากติดตามอยากได้เอาไปโปรโมทไปขาย เออแล้วว่าอยากเอาไปไขยทรงไขาย้อยพี่น้องมีบมีครบเ้อตอนนี้แซ่บวายน้อยใช้สองทับพ,พี่สองซ้อนหมูใหญ่นั่เลึกมันว่าบอกเข้มพี่น้องบอกเข้มรสสาตาดนั่บอกือไผ่เจ้าหน่สุดยอด <c oughs> ngon hot dog nhắc là tam đúng không? Mẹ cứ ngoài kép hải nằm đây Mmm ừ. หน่อยอันนีพี่น้องมาพี่น้องมาประกาศขาวอืมอยากใส่บ่วงใส่ส่วนสวน่อนบกคักพี่น้องบกคักทอมือ มาพี่น้องมากินเขาแทีมกันเขาแท่นกินดนกะเขาอยู่นี่บ้าเขาไปอาน้องอยู่นี่อือกุ้งพี่น้องล่งทะเลมันล่องแม่น้ำขึ้นซุ้งในกาคือมะคุ้งพี่น้อง มันละก่อนั่นเอง <S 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 ตำเองแซ่บเองพี่น้องเอ้ยด้วยประเด็กนี่หอดีรสชาดีนวดีบกวัวไผ่เมนประเด็กห่านระเบียงแซ่บพี่น้อง ปวดสานพิษพักพี่น้องปวดสานพิษพักตรวจธรรมชาสตร์ตรวจจาดดีวะมื่อีงมาออกมาให้มาหน้าพี่น้องมาเบิ่งเขาอ่ะนะขึ้เก้าเส้นเก้าเส้นเคยช่วงโควิดช่วงนี้ก็ไปใช้บ่ได้ลำบากพี่น้องไปยากมากยากเขาก็ต้องเซฟตัวเองไว้สักคนพี่น้อง ใบเอ็กน้อยมักแบบนี้นีีอย่างนี้อมนิดกลมนอไหมใช่เดี๋เรื่องเดี๋องมา,าแสียบกันมะมาแส,บแสบีแสบเสีกินข้อเจ็มกันได้พี่น้องเด้อตัวดายเต็นเคยมันสว่วงเลยวันเองหอดจุดยอด ngọt mực sải p cúc cúc lên, nấm cúc cúc đây โดนยังงถึงบุญแบบนี้นครับผมเดี๋ยองอามยุ่งเก๋นะการขออนุญาตบัตค้ำพี่น้องเฮาฝากกดติดตามเป็น่องเป้าแอร์น้อยชนเชนแอร์เดชพี่น้องเด้อเส้นเก่าเส้นเคยฮากระสังซ่องไม่พี่น้องขอมกขอใจคือว่าขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเราส้มในคลิปของบัตรแอร์น้อยพี่น้องเน้อ เนี่ยฮาซาละกับบุคอยมีพยายามี่น้องมิงเต็มกินข้าวภาพมวลบันเทิงหรือว,ว่าซอยเหลือพี่น้องของเฮาผู้ตกถูกได้ยาาเป็นบางครั้งเนาะมอใส่รถจักรไามาเนาะ một lần nữa, nhèn nhèn đây, hết rồi hết rồi, hết rồi จับครับพี่น้องพายผิวน้องมากจะเล่ดอาหารตำมะคุ้งจะ้วตำมะละกอใส่นวดมึกสายพันธุ์นมึกสายแล้วกวว็ก,ก,ก,กุ้งแม่น้ำมีหอดอกมีนี่แก่นี่น้ำเที่ยงพี่น้อง บรรยากาศอยูเที่ยงหายเที่ยงหน้าพี่น้องลมเย็นๆน,นีเสียงนกฮองเสียงมก,กริโงนงดังอยู่ใกล้ๆเป็นตะมวนมามาพี่น้องมาสอยกันเซบเซ็บโรบาดนี่เบาเอยนอย่ลุ่งมือเร็วต้องจัดนักโบหายต้องพิดหวังพี่น้อง

ขอ,วขอปเวิขออภัยพี่น,น้องหลายโอ้โหเบิดพี่นอ้องคลิปนี้จะได้เขาต้อยากบัดคำพี่น,น้องเขาเบิดพี่น้องกินผู้เดียว แอบหลายแต่ว่ามันหลายจำใกล้ได้วยมั้งน้องต้มน้องไหมลานสาวไปหามาบางทีล่ะสาวต้มไปให้อัะสาวไปหามาแล้วเขาต้มมาให้เรื่ว,ว่าแม่คุณลูกอ้อยต้มให้เ่ราะผมกิน หลัวเสามาหให้เราไม่เนั่นหนึ่งข็ดว่าล่งม,มัดกายอย่าลืมพี่น้องฝากติดตามเด้อทางเริ่มปลาแดกปรุงรสชาดดีรสนัวบ่กัว,กวไฟอ่านระเบียงแ่บพี่น้องสถานที่ตั้งอยู่บ้านพนธาตุเมืองไซฟูุทธแขงสนเขตโลโก้พี่น้อง ปลาแดกปรุงเป็นภาษาเล่าห้านระเบียงแซ่บพี่น้องเบอร์โทรศัพท์กับ02095986883พี่น้องติดต่อได้ทั้งเจตูวเฮียคำเดี๋ยวพี่น้องเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้เนาะอุ้ยโอบบายหน่อยทั้งเพียรทั้งเอียมพี่น้องบาทเอออุ้ยขหงเนี่ยบาทคำ อย่าลืมพี่น้องฝากกดติดตามช่องของบยอยไอน้อยพี่น้องเด้อสำหรับกดติดตามแล้วผู้เบิ่งแล้วคลิปของบอยไอน้อยก็ขอเถอขออภัาายเชิงใดผิดพลาดประการใดนนเนาะก็เป็นกาฝากซอยเสียเป็นกำต้องแย่งใจกดติดตามกดไลคล์กดแชร์ในเพจในเพจเฟซบุ๊กบอยไอน้อยหรือว่าช่องยูทูปในช่องยูทูปครับฝากกดติดตามกดไลคล์กดแชร์กดซับสไครต์ดิพี่น้องเด้อ ทำรอบคลิปนี้กัที่มีสมิที่พี่น้องเนาะยังเผ็ดอยู่พี่น้องยังเผ็ดอยู่ขอบโมขอบใจพี่น้องที่ติดตามทั้งสอง YouTube ่องยูทูบใบอนอยพี่น้องเด้อถ้าว่าท่านใดติดต่ออยากติดต่อมาอ่ามีแนวดีๆอยากใหบ้บอนอยไปหาไปเฮ็ดคลิปหรือว่าไปสั่งสรรไปเผยแพย์เนาะไปอ่าเขาเอียนว่าไปในการช่วยเหลือเออช่วยสั่งช่วยสาช่วยเหลือ อืมยังแสบอยู่ท่องบ่ไว้แล้วปากนังอยาดอยู่พี่น้องเองอืมก็อยารี่มกดนอะไรก้เซให้ลูกให้หลานให้บเบาแอรนน่อยคนผู้หายคนเดียวดีพวกนี้ในเดือพี่น้องเด้อสบายดีขณะขอมอกขอบใจ